สวัสดีครับแม่พลอยจัสตินเองนะครับพี่ครับ วันนี้ตกใจมากเลยนะครับ ตอนเที่ยงมีของมาส่ง นี่ ได้หมอนมาครับ นี่นะครับ มีเขียนว่า Happy Birthday to you ด้วย นี่นะครับข้างหลัง มีรูปแม่พลอยของผมด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ยังเจอแก้วน้ำอีกนี่นะครับ นี่ครับ มีรูปจัสตินกับหนูด้วยครับ เขียนว่าจัสติน แล้วก็ Happy Birthday to you นะครับ แล้วก็ยังเจอ นี่ครับพระกับสร้อยข้อมือ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้มีเขียนว่า งานพิธี ทีวาทานที่เจ้าแม่กวนอิมแม่ฮ่องสอน นี่นะครับ นี่ครับมีรูปเจ้าแม่กวนอิมด้วย ขอบคุณแม่พลอยมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เจสตินตลอด ส่งทั้งหมอนทั้งแก้วทั้งพระ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับ นี่คือของทั้งหมด แล้วก็นี่ด้วย
ถูกใจไหมครับลูก
ถูกใจมากเลยครับ
อย่าลืมนะ ได้ สร้อยหินแบบว่าที่แม่พลอย บอกมีทำพิธีมาแล้วด้วย ใส่แล้วจะได้เฮงๆปังๆนะลูกนะ
ใช่ครับ ใช่ แล้วเวลาไปเช็ดงาน ก็อาจจะได้งานก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใส่สร้อยนี้ไปด้วย
จัสตินจะใส่ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เลย ถ้าเกิดใส่เสื้อแขนสั้นเราก็พกใส่กระเป๋าไปเนาะ
ครับแอบใส่กระเป๋าไว้
แต่ ใช่จัสตินมีหมอนเพิ่มอีกหนึ่งใบแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะเท่าที่แม่เห็นนี่แก้วอันเดียวกันกับที่แม่พลอยทำแคมเปญให้หนูไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ครับจริงด้วย
อุ้ย
แก้วเดียวกันกับที่ทำเป็นทำแคมเปญ
เอ้ยแต่แก้
ถ้าพูด
วอันของจริงสวยมากเลยนะ
ใช่ครับสวยกว่าในรูปอีก
ไหนมาให้ดูสิ อุ้ยเดี๋ยวพี่ๆหลายคนได้แก้วใบนี้ต้องชอบแน่ๆเลย
ใช่ครับ
น่ารักมากมีน้องจัสมินด้วยนะ Happy Birthday จัสตินสวยมากๆเลย ถ้าจำไม่ผิดรูปนี้เป็นรูปที่เราไปที่ไหว้พระที่วัด
ใช่ครับ
หลวงพ่อขาวเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับแม่พลอยที่ทำแคมเปญให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
วัดลาดกระบัง จ้ารักจัสตินนะใช่ไหมแม่พลอยรักจัสตินแม่พลอยก็เลยทำให้จัสตินรักแม่พลอยมากไหมลูก
ครับรักมากเลยครับ
วันวาเลนไทน์ปีหน้าบอกแม่พลอยลงมาหาอีก <laughs> จัสตินเป็นหนุ่มแล้วนะแม่พลอย
ครับ
วาเลนไทน์ปีหน้ามาอีกนะ
ครับ
ดีไหมหรือจะมาตอนปีใหม่ดี
มาตอนปีใหม่ก็ได้ครับ
<laughs> อ้าวเร็วเข้าไปอีกค่ะแม่พลอยจัสตินบอกให้มาตอนปีใหม่เลยมาฉลองเขาดาวปีใหม่
ครับ
<laughs> โอเคบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย